ธาตุทั้งสี่ กำเริบหย่อน พิการ ตามสุริยคติ ดำเนินในห้วงจักรราศี ธาตุ ทั้งสี่กำเริบหย่อนพิการ ตามสุริยคติดำเนินในห้วงจักรราศี เวทหนึ่งหน้า สี่สิบสาม โดยใช้ ตาราง นิ้วมือ ตารางฝ่ามือในการอธิบาย นี่คือนิ้วนิ้วหัวแม่มือ แล้วก็นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย โดยแทนค่า นิ้วชี้นี่คือ ธาตุไฟ นิ้วกลางธาตุดิน นิ้วนางธาตุลม แล้วก็นิ้วก้อยนี่ธาตุน้ำ โดยข้อมือข้อ แรกก็คือแทนค่าด้วยกำเริบ ข้อกลางแทนค่าด้วยหย่อน แล้วก็ ข้อโคนนิ้วแทนค่าด้วยพิการ ครับ แล้วก็แทนค่า เมษ พฤษภ เมถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม มีน แล้วก็แทนค่า แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ ถึง ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า แรมหนึ่งค่ำเดือนห้าถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก แรมหนึ่งค่ำเดือนหก ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด แรมหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด แรม หนึ่งค่ำเดือนแปด ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า แรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่ง แรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่ง ถึงขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสอง แรมหนึ่งค่ำเดือนสองถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม แรมหนึ่งค่ำเดือนสาม ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ณจุดเมฆนะครับ ถ้า สุริยคติดำเนิน ในห้วงจักรราศีถ้าดำเนินมาในจุดเมฆนะครับ พัทธปิตะละคนให้เป็นเหตุ ถ้าดำเนินมาใน ห้วงสิงห์อภัทธปิตะละคนให้เป็นเหตุ ถ้าดำเนินมาห้วงธนู กำเดาละคนให้เป็นเหตุ ถ้าดำเนินมาในช่วง พฤษภ ธาตุธาตุดิน ธาตุดินกำเริบ หทัยวัตถุละคนให้เป็นเหตุ ในช่วงกัน ธาตุดินหย่อน อุทริยะละคนให้เป็นเหตุ ในช่วงมังกร ธาตุดินพิการ กาลีสะละคนให้เป็นเหตุ ถ้าดำเนินมาในห้วงเมถุน ธาตุลมกำเริบ หทัยวาตะละคนให้เป็นเหตุ ในห้วงตุล ธาตุลมหย่อน สัทธกะวาตะละคนให้เป็นเหตุ ในห้วง กุม ธาตุลม พิการ สุมนาวาตะละคนให้เป็นเหตุ ถ้าดำเนินมาในห้วงกรกฎ ธาตุน้ำ กำเริบ สอเสมหะ ระคนให้เป็นเหตุ ในห้วงพิจิกธาตุน้ำ หย่อน อุระเสมหะ ระคนให้เป็นเหตุ ถ้าดำเนินมาในห้วงมีน ธาตุน้ำพิการ คูดเสมหะละคนให้เป็นเหตุ สุริยคติ ดำเนินในห้วงจักรราศี ความหมายก็คือณ เวลาใดเวลาหนึ่งอย่างเช่นณ วัน แรม หนึ่งค่ำเดือนสี่ ถึง ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนห้า ก็คือ สุริยคติดำเนินดำเนินมาในห้วงราศีเมษ ก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถึงขึ้นสิบห้าค่ำโทษนะครับ แรมวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าก็คือดำเนินมาใน ราศีเมษคือช่วง เวลานี้ ก็จะทำให้ธาตุไฟ ธาตุไฟในร่างกายของคนเราครับ กำเริบ ความหมายก็คือธาตุไฟจะกำเริบ โดยมีพัทธปิตะ ละคนให้เป็นเหตุก็คือตัวพัทธปิตะจะเป็นตัวหลัก ที่ทำให้เป็นเหตุเข้ามาละคน ให้ธาตุไฟกำเริบ ก็คือ ใน ในบุคคลเราในในในมนุษย์เราร่างกายมนุษย์เรา ก็จะมีทั้งธาตุไฟ ธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำ อยู่ในร่างกายก็คือเป็นกองธาตุไฟกองธาตุดินกองธาตุลมธาตุน้ำนะครับ ก็คือถ้ามาในช่วง เมษ ก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า ตัวธาตุไฟในร่างกายมนุษย์ที่มีทั้งทั้งสี่ตัวนี้ครับกองธาตุไฟนี่ ก็จะกำเริบ โดยมีพัทธปิตะ ละคนให้เป็นเหตุนี่คือความหมาย ของ ธาตุทั้งสี่กำเริบหย่อนพิการ ตามสุรคติ ตามสุริยคติดำเนินในห้วงจักรราศี ธาตุทั้งสี่กำเริบหย่อน พิการ ตามสุริยคติดำเนินในห้วงจักรราศี ครับณวันที่ทำคลิปนะครับก็คือ วันที่หกธันวา หกห้า เมื่อไปดูปฏิทินไทยแล้วก็คือจะตรงกับ วันขึ้นสิบสามค่ำ เดือนหนึ่ง ทีนี้เมื่อมาดูในตารางก็จะตรงกับ ราศีธนู สุริยคติดำเนินในห้วงจักรราศีธนูนะครับ ก็คือวันนี้วันที่หกธันวาหกห้า ขึ้น สิบสามค่ำเดือนหนึ่งก็คือ ช่วงนี้ครับ ขึ้นสิบสามค่ำเดือนหนึ่ง ราศีธนูณวันนี้วันที่ทำคลิป ตรงกับ ราศีธนู ขึ้นสิบสามค่ำเดือนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ในร่างกายของคนเรานะครับ ก็คือจะมีธาตุไฟ พิการนะครับณวันวันที่ทำคลิปนะครับ ธาตุไฟพิการ โดยกำเดา ละคนให้เป็นเหตุก็ก็คือตัว กำเดานี่จะเป็นตัวสำคัญที่จะเข้ามาละคน ละคนให้ธาตุไฟพิการ กำเดาละคนให้เป็นเหตุ ครับ ราศีธนู เริ่มตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำ เดือนสิบสอง ถึงขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหนึ่งนะครับณวันนี้ก็คือ ขึ้นสิบสามค่ำเดือนหนึ่ง ยังไม่เลยนะครับถ้าถ้าถ้าเลยสิบห้าไปถึงถึงจะเป็น เป็นราศีมังกร ครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงราศีธนูอยู่ ธาตุไฟพิการ โดยมีกำเดาละคนให้เป็นเหตุ ครับมาดูอีกวันหนึ่ง ก็คือ วันงานวันงานสามสิบธันวาถึงหนึ่งมกราครับณวันนั้นน่ะก็คือจะเอาวันที่สามสิบเอ็ดธันวาหกห้านะครับเมื่อดูปฏิทินแล้วก็จะ ตรงกับขึ้นเก้าค่ำเดือนสอง ก็จะมาตกอยู่ที่ราศีมังกร ขึ้นเก้าค่ำเดือนสองณวันนั้นน่ะณณช่วงที่ไป งานวันที่สามสิบถึง สามสิบธันวาหกห้าถึงวันที่หนึ่งมกราหกหก สามวันนั้นก็จะตกอยู่ในห้วงของธาตุดิน พิการ ในราศีมังกร ตกในห้วงของ จากราศีมังกรนะครับ ในห่วงนี้ก็จะ ทำให้ธาตุดินพิการ โดยมีกริสะ ละคนให้เป็นเหตุก็คือ อาหารเก่า อาหารเก่า จะเป็นตัวสำคัญที่เข้ามาละละคน เป็นธาตุดินให้ธาตุดินพิการคือ กริสะ อาหารเก่าละคนให้เป็นเหตุ ครับนี่คือความหมายของ ธาตุทั้งสี่กำเริบหย่อนพิการตามสุริยคติดำเนินในห้วงจักรราศี ก็คือสรุปแล้วก็คือในในร่างกายคนเรามีทั้งธาตุธาตุไฟธาตุดินธาตุลมธาตุธาตุน้ำอยู่ในร่างกาย แล้วก็เขาก็จะเป็นช่วงๆของเขานะครับ เมษพฤษภเมถุนกรกฎนะครับ ถ้า ดำเนินมาในช่วงไหน ก็จะ ตามที่ตารางกำหนดไว้ก็คือถ้าดำเนินมาในห้วง เมษธาตุไฟกำเริบ พัทธปิตะละคนให้เป็นเหตุ ถ้าดำเนินมาในห้วงของ พฤษภ ธาตุดินก็จะกำเริบ โดยมีหทัยวัตถุละคนให้เป็นเหตุ ครับ ก็จะวนไปนะครับดำเนินมา เมษพฤษภแล้วก็จะเคลื่อนไปเมถุนเคลื่อนไปกรกฎ เคลื่อนไปสิงห์เคลื่อนไปกันเคลื่อนไปตุลเคลื่อนไปพิจิก เคลื่อนมาธนูมังกรกุมมีน ครับแล้วก็จะวนกลับไปเหมือนเดิม สิบสองเดือน ในร่างกายคนเราก็จะมีผลกระทบ ตามตาราง ธาตุดินกำเริบ โทษนะครับธาตุไฟกำเริบธาตุดินกำเริบธาตุลมกำเริบธาตุน้ำกำเริบแล้วก็จะหมุนวนมาธาตุไฟหย่อน ธาตุดินหย่อน ธาตุลมหย่อนธาตุน้ำหย่อนแล้วก็จะหมุนวนมา ธาตุไฟพิการ ธาตุดินพิการ ธาตุลมพิการ ธาตุน้ำพิการ ก็จะหมุนวนไป ในหนึ่งปีในสิบสองเดือนก็จะวนไปอย่างนี้นะครับ